อิเมนาปุญญากรรมเมนาอุปัญจยาปุนุตลาจาริโยปการจามาตาปิตาตยตกะปิยมังมังสุริโยจันติมาราชากุณวันตานาราปิจาภุมาราชาอินทาจตุโลกปาราชเทวตายโมเมตามโนสัญจมาสตาเวริกาปิจสัพเพสตาสุขีโหนตุนิปาคตานิเมสุขังยติเวตังเตตุกิปังปเวตโวมาตาอิเมนาปุญญากรรมเมนาอิเมนาอุทิเสนายกิปะหังสุราเทเทวาตนุปทานาเสธนาเยสันตาเยหินาธรรมายาวานิพานาโต มามานาสันตุสัพพตายาวาสโตภเวภเวโอสุติตังสติปัญญาสังรุโสริยมหินามาราราพันตุโนกสัง เมื่อที่ปาวโลนาโทธัมโมนาโทมุตธโมนาโทภยคาพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมามาเตสุธัมมานุภาเวนามาโลกสังลาพันตุมาสุกัปปตาเจนิทุขาภยาภยาจนิปยาโสกัปปตาเจนิโสกาโหตุสัพเพหิปายโนเอตาวตาจะอัมเมหิสัมปทังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุอายันตโคตตินาตินาสังกายสุปฏิติตาทิคารตังทิตานาสาธนาโสโอกปติโสยติธรรมโมจายานิทัสสิโตเปตนาจักตาอุราราภราชวิรุณานานาปกันติ
หลังจากจุดธูปนะครับ ปู่ผาแดงมันจะไปนั่งสื่อนะครับ วันนี้จะไม่มีการรำถวายนะครับ
ขาดน้อยๆนะ
ปูนั่งนี่ได้บ่ครับ
ครับเยอะนั่ง
อาสาดบ่อาเสื้อบ่ครับอาสาดบ่
เรือน้อยมีปะ
มีอยู่ครับมีอยู่
เรือมาก็ได้
เดี๋ยวผมหาให้ทุกคนเด้อ
นะคะ ที่ดอนปู่ตา โคนอันนี้จอมปลวกเงินล้านนะได้พี่น้องที่แรกแอดมาทายใหม่ๆเพิ่นว่าจอมปลวกเงินแสน บัดนี้มันบ่แม่นเงินแสนแล้ว อันเจ้ที่ลานเพิ่นก็เคยชุดมีโชคลาภอยู่หม่องนี้เนาะเพิ่นจุดธูปได้สามตัวเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ปู่ผาแดงมาพี่น้อง ค่ะเอาโชคนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวไปให้ปูกัน
กูเลย นี่ก็ได้
แสดงว่าปูเป็นไทยเนี่ย
806 05 ได้ตัวใดเนาะปู
815
พี่น้องเบิ่งชัดๆนะคะ ปู่เขียนให้แล้วนะคะท่านผู้ชม ดูชัดๆนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขธูปนะคะ ปู่ผาแดงจุดที่ดอนปู่ตา174สำหรับขอปู่จอมปลวกเงินล้านนะคะท่านผู้ชม ปู่สื่อแล้วนะคะ ได้806แล้วก็05 05ในเลขล่างบ่ปู เพิ่นขีดไว้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีปริศนาอีกได้พี่น้อง มี8มี1แล้วก็มีหานะคะท่านผู้ชม